เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญนิวส์ บ้านเมืองน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ล้ำค่าประเพณี เทคโนโลยีก้าวไกล ใส่ใจคุณภาพชีวิต
วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา นายวิชัย ลิมวัฒนชัย นายกเทศมนตรีตำบลวิเศษชัยชาญ นายศุภโชค ติยานนท์ รองนายกเทศมนตรีตำบลวิเศษชัยชาญ สมาชิกสภาเทศบาล พร้อมด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กองช่าง และเทศกิจ ร่วมกันดำเนินการล้างทำความสะอาดตลาดศาลเจ้าโรงทอง พร้อมกับพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า
ครับวันนี้เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญโดยการนำของผู้บริหารกับกองสาธารณสุข เจ้าเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานพร้อมด้วยสมาชิกเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ มาทำการล้างตลาดเพื่อความสะอาดแล้วได้ เมื่อล้างเสร็จก็จะมีการฉีดพ่นยาเพื่อ กำจัดเชื้อไวรัสโควิดซึ่งขณะนี้กำลังระบาดอยู่ครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ ยูทูบ เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ